อาจารย์บาดเจ็บนะครับเหยียบแก้วนะครับตอนนี้ อันนี้มนต์ครับอาจารย์นิมนต์ครับ
ไม่ได้ตาดี
พี่อามาแล้วพี่อามาแล้ว
ฮะ
ใส่
ตรงไหนครับ
นี่บ่ น้ำล่างบ่
เดี๋ยว ถอดอาวุธก่อน
มันจะเป็นบ่ให้จัง
ได้เหยียบผมเหยียบมาตั้งหนูหัวโบงนะครับ จึ๊กเลย
มันมีความรู้สึก ปั๊บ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 เสียงบอกอาจารย์
แม่น
ล้างเลยครับล้างเลยครับ อาจารย์ลอยตาดีครับ
เอ้ยตาผู้เฒ่า เห็นบ่
อาจารย์นิมนต์นิมนต์
อาจารย์ดำ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยาเข็ม
เห็นแล้วบ่ได้แล้วบ่
มีทิชชู่บ่
ทิชชู่ไม่มีนะครับ
มีสำลีอยู่
พระอาจารย์ลอยนะครับ
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
จะทำการ
ตาบ่ดีไหม
ทำแผลให้นะครับมัน
นี่บ่ดำๆนี่บ่
แน่แม่นครับ
มันเหยียบเหยียบเศษแก้วนะครับ เหยียบเศษแก้วนะครับตอนนี้
ใช่ละเข็ม
เอาเข็ม เข็ม
มันกำลังหาเข็ม
ผมก็ จอดซื่อๆได้แต่ผมบ่มีหยังจักอย่าง
อาจารย์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มีอยู่เข็ม
ตอนแรกมันก็ดังกึดเลือดบาดสองเลยมันจ้างเขานั่นดำๆครับนั่นนั่นนั่น
คัน คันเหยียบปั๊บเขาต้องหยุดเลยแย่มันเข้าไปเลย
มันก็รอบสองแหละครับมันเขา
นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ
โอ้ยคนไทยจะตายแล้วเมื่อป่าน
ได้แล้วได้แล้วอาจารย์ ต่อผมตาบ่ดีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เล่ามาให้เล่ามา นี่นี่นี่
โอ้แข็ง อาจารย์ตาดีวะ
เห็นโตเห็นมันหรอไป
นะครับแล้วตัวดำๆมันนะครับนี่บอกเลยก็ได้
เอากดลงเลยครับกดระบีบขึ้น ตัวนี้บ่
แม่นครับ
อีกไล่หนึ่ง
ย้อนเขาเจ้าอันถวายเข็มกับไดละเมื่อเช้านี่ละแผลที่สองแล้ว
ออกแล้วบ่
แม่นครับคันเลือดออกแม่น
เห็นไหมอาจารย์ลึกไหม
เอายัง เออเออเออยังยังยังอาจารย์ยัง
อืม
ยังครับยัง
บ่แม่นแอลกอฮอล์บ่
บ่ครับเอามือไปบายมันเปียดเปิดครับ
มันใสเลยอาจารย์
เอาแก้วออกแป๊บนึงเอาแก้วออก
แก้วแก้ว
ไว้อยู่
ไหวไหวไหว
เอาเข็มบ่
เดี๋ยวผมลูบมันกันนะ
ยังบ่แม่นถือแอลกอฮอล์ว่าเดียดโลดว่ะ
อือหือลูกผักปัน
อืมหายอ่า
สาธุ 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 สาธุ
ที่แวะกินกาแฟคือกัน
เออเอาเข็มไปหน่อยนะเอาเข็มไป ต้องยางเข้ามาถ้าตัว ต้องยางเข้ามา ให้จะหลับหลาย
อาบเสียเด้อเดี๋ยว
มันมันอยู่มันก็อยู่ในครับ
เดี๋ยวเอาขึ้นหน่อยหรอก
คันอยู่นอกนี่บ่แม่นครับ
เอาเอานี่เข็มปากนี่เอา นี่
อาจารย์ต้องเอาเข็มมันนั่นเคลียร์เข็มมันนั่นมันมันเจ็บซื่อ
เอาเข็มปากนี่
ๆเออ
เดี๋ยวไปห่อใส่ก่อน
มันก็น่ะ
เจ้าของต้องเกลี่ยเองมันยังหัวใจจุด
แม่น
แม่นครับ
ผมคือว่ามีแว่นตา
เอาเบตาดีนบ่
บ่เกลี่ยให้มันชูนให้มัน
บ่เคลียร์แล้วครับพังเลยล่ะมัน เป็นหยังมันเป็นกัน ลวก
น้ำไปเป็นน้ำไปเลย
โอ้คอนเทนต์คอนเทนต์โอ้มีคอนเทนต์นี่นี่
ยาเหลืองใส่ด้วยอาจารย์
ขออนุญาตถ่ายเดี๋ยวบ่นี่ปู
เอาเลยครับ
ได้ครับได้ครับได้
ให้ทางบ้านเขาเบิ่ง
โอ้ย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  ยายเห็นหน้าแล้วครับ
หันมาพี่